มึงเก่งนักเหรอกูได้ข่าวว่าตอแหลมากนะ
อะไรคะ
ตอแหลมากนั่งนินทากูฉ่ำเลย
เสียงดังอะไรคะป้า
เสียงดังนินทากู นินทากู
นินทาตอนไหน
นินทาว่ากูเสียงดังมึงรู้เปล่ากูอยู่หมู่บ้านเนี่ยมาก่อนมึงมึงเพิ่งมาซื้อ
โอ้โหป้า หนูไม่เคยนินทาป้าเลย แต่ป้า
มานินทาไงมีคนบอกกูอยู่
ใครเขาบอกคะ แต่ก็ป้าก็เสียงดังจริงๆ หนูแค่พูดว่าป้าเสียงดังเฉยๆ
เอ้าเสียงดังกูไม่เห็นมีใครเขาว่าอะไรกูเลยกูก็เสียงแบบนี้กูพูดแบบนี้นี่คือเสียงกู
ก็หนูก็เข้าใจว่าป้าเป็นคนเสียงดัง แต่หนูไม่เคยนินทาป้านะว่าเสียงดัง
ไม่นินทามีคนเขามาเล่าอยู่เนี่ย
แล้วมึงไปพูดกับคนนั้นคนนี้ทำไมว่าบ้านกูเสียงดังทั้งๆที่บ้านกูก็เสียงดังมานานอยู่แล้วอะ
เอ้า
ปกติเป็นเรื่องปกติบ้านกูเว้ย
เออทำไม
แต่หนูไม่เคยนินทาป้านะแล้วทำไมต้องมาว่าถึงบ้านขนาดนี้คะ
คนอื่นเขาไม่เคยพูดเลยอะ
ทำไมจะว่าไม่ได้ก็มึงนินทากูมึงว่าบ้านกูเสียงดัง
เออ
หนูไม่เคยนินทาใครค่ะ
ฮะ
แล้วไปพูดกับใครล่ะ
แล้วพูดกับใครก็พูดมาสิคะว่าหนูไปนินทาป้ากับใครที่ไหนยังไง
และมึงนินทากับใครมั่งและถ่ายเลยถ่ายเยอะๆด้วยเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจจับกูไม่ได้อนุญาตให้มึงถ่าย
ก็ต้องถ่ายอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าป้าเล่นมาด่าหนูถึงหน้าบ้านอย่างนี้มันไม่ถูกต้องค่ะ
ทำไมกูจะด่าไม่ได้ก็มึงนินทากู
มาทีหลังแบบว่าทำเป็นเก่ง
หนูไม่เคยนินทานะคะจะพูดก็
มาทีหลังอย่าเก่งเก่งมึงออกมาเก่งมึงออกมา
หนูก็พูดต่อหน้าเลยแล้วว่าป้าเสียงดังแล้วเสียงดังทำไมคะ
มึงออกมาเลย
ตอนนี้ก็ยัง
อย่าเสียงเก่ง
กูก็เสียงดังปกติอยู่แล้วบ้านกูก็เสียงดังอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่กูเสียงโทนเสียงบ้านกูเว้ย
แล้วมึงไปซื้อของก็ไปพูดกับพวกแม่คงแม่ค้า
ไม่เคยพูดค่ะ ไม่เคยพูดแล้วก็นินทาใคร
ไม่เคยพูดแล้วกูจะรู้ได้ยังไง
มาอยู่ใหม่แล้วทำเก่งหนูอีดอก
เออถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไปอยู่ที่อื่นสิมาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะ
ย้ายออกไปเลย
แต่ป้ากับลูกสาวก็ควรที่จะพูดเบาๆกว่านี้หน่อยนะคะเกรงใจเขาบ้าง
เบา นี่คือบ้านกูพูดปกติ
ก็อยู่กันมานานอยู่แล้วเพื่อนบ้านก็มีเป็นมิตรสัมพันธ์กันดีอยู่แล้ว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เลย
อย่าง ต้องละค่ะ
เดี๋ยวกูจะแจ้ง
ไม่ถูก
แต่บอก
ตำรวจ
ต้องไง
ไว้เลยว่าไม่เคยนินทาใคร แล้วก็ไม่เคยนินทาคุณสองคนด้วย
แหมเก่งทำเป็นถ่าย
เหรอ เอาสักทีดีไหม
ตบแม่งเลย
เอาสิคะ มีหลักฐานอยู่
มึงเก่งมึงมามึงเก่งมึงออกมา
มีหลักฐานก็แล้วแต่ไม่กลัวค่ะ
มึงออกมาเลยมึงอย่าถือกล้องมึง
ถ่ายไปเลยถ่ายให้จบนะ
ถ่ายไว้แน่นอนค่ะ เป็นหลักฐานด้วยวันบุกรุกบ้านคนอื่น
หวาน
บุกแล้วก็
เสียงดังอะไรกันเนี่ย
ดูสองคน
เสียงดัง
แล้วก็ว่าหนูนินทาเขาหนูไม่เคย
เมียมึงอ่ะนินทากู
เดี๋ยวป้า
นินทาเขาเลยพี่
ว่าอะไรเมียผมเนี่ย
เมียมึงมานินทากูว่ากูเสียงดังว่าบ้านกูเสียงดัง
นี่
ไม่เคยพูดค่ะ
ป้าครับข่าวว่าป้าครอบครัวป้าเสียงดังอะเขารู้ทั้งซอยอยู่แล้ว
อ้าว
อ่ะ
เมียผมแค่ไปพูดว่าบ้านเนี้ยทำไมเขาเสียงดังทำไมทั้งลูกเลยเนาะ
อาจจะพูดทำ
เขาเรียกนินทาเหรอครับ
ไม มาอยู่ใหม่แล้วอย่าทำเก่งมึงด้วย
ผมไม่ได้เก่งหรอกครับป้ามากกว่าเป็นคนเก่งบุกมาถึงหน้าบ้านผมเลยเนี่ย
กูไม่ได้เก่งกูจะมาด่าแล้วกูจะ
ทำไมตรงนี้เป็นส่วนของถนนถนนใครจะเดินไปเดินมาก็ได้อะทำไมอะ
ป้ากลับไปกลับเถอะกลับไปไม่งั้นผมแจ้งตำรวจนะ
กลับไปเลย
ทำไม
มึงไปเลยพี่เก่งนะ
ก็แจ้งสิ
เนี่ยมาทำร้ายผม
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
เกินไปนะทั้งแม่ทั้งลูกนะ
อย่างนี้ไม่ได้นะทำร้ายร่างกายนะ
ทำไมอะ
แจ้งตำรวจเลย
แจ้งเลย
แจ้งเลย
ได้เดี๋ยวหนูโทรเลย
แจ้งเลยว่าอยู่ที่นี่มานานแล้วไม่มีปัญหา
เก่งจังเลย ผมรู้เรื่องบ้านป้าลูกสาวป้ามา
ไปเลยไอ้เหี้ย
คุณตำรวจคะ
นานแล้วเนี่ย
ไปเลย
บ้านไหนเขาไม่เล่นด้วยไม่คุยด้วยอ่ะ
ไปเลย
ทำร้ายร่างกายค่ะ
โรคจิต
มาอยู่ใหม่แล้วถ้าเป็นเก่งเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่พ่อแม่ทั้งลูกพาไปเช็คประสาทหาหมอบ้างนะป้า
มึงอะไปเช็ค
ทำไม
เฮ้ย
กูอยู่ตั้งนานแล้วไม่เคยมีปัญหาทำไม
มาเลยนะคะมาด่วนเลยค่ะ
ทีหลังอย่ามานินทา
พวกมึงอะไรอะ
เนี่ยเขามาทำร้ายผมเนี่ย
ไม่ต้องมาถ่ายเลยไอ้เหี้ย
ไปเลยอยากทำผัวทำเมียมาเลย
บอกให้กลับไปไงบอกให้กลับไปกลับไปเถอะ
กลับไปไม่อะไรอ่ะ
ทำไมอะ